ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกวิถีอีสาน หรือความยินดียิ่งครับพี่น้องผมอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้คนเนาะ มื้อนี้ครูโคกเลาะ มาเบิ่งวิถีชีวิตการการทำมาหากินของชาวอีสานคนบ้านนอกนะครับ พี่น้องผม เดินทางมาระหว่างถนนอรุณประเสริฐสายยโสธรอำนาจเจริญครับ นี่ฮะเป็นถนนสีเลนการสัญจรไปมาสะดวกสบาย มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าบ้านคำเกิดกับหมู่เจ็ด ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับพี่น้องมีเสียงรถแทรกมาจังหน่อยเด้อ ช่วงนี้ครูโคกก็เป็นหวัด แต่ว่าเห็นสินค้าแล้วก็อดจอดรถบ่ได้ครับพี่น้องผมมื้อนี้มามอเตอร์ไซค์ มาเห็นสินค้า กองพะเนินเทินทึกอยู่พี่น้องผมเลาะริมทางครับ หลากหลาย เริ่มไปตั้งแต่ อันนี้เขาเอิ้นบักหยังครับ
บักฟักจ้ะฟักหอม
บักฟัก บักฟักหอมครับพี่น้องผม เอาไปเฮ็ดหยังกินครับ
แกงไก่ต้มจืดต้มใส่หมู
เออ ต้มจืด แกงไก่เอาแต่พี่น้อง
แกงใส่ไก่จ้าแล้วแต่สิ
เออแล้วแต่ดี คิดว่าแนวไหนมันแซ่บมันนัว
แม่น
เออพี่น้องอยากเฮ็ดแนวกินแนวอยาก แนวใดก็แล้วแต่พี่น้องผัดไทยผัดลาวเลยเบิดครับพี่น้องผมบักฟักหอมครับพี่น้องผม
ฟักหอม
เขาเรียกฟักหอม ขายจังไหนครับ
คนมาส่งโลละหกบาท
เอ้าผมไม่ได้ปลูกเองบ่ครับ
โอ้จ้ารับเพิ่นมาโลละหกบาท
รับ รับมาลูกละบ่ครับ
โลละหกบาท
โลละหกบาทครับพี่น้องผม บ้านเขามาขายจังไหนหั่นบ้าน
ขายโลละสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่สิได้ดอก
โอ้ยก็บอกซื้อข้างนอกแม่ค้าก็ได้ลูกเรียนแพ้วเพ้าคือเขาเจ้าแน่สนอก โอ้ยรับมาแปดบาทเก้าบาทก็บ่ <laughs> แต่ว่าหมองซื้อง่ายครับพี่น้องแต่ด้านต้นก็ไปในไห้หมอโอ้ยบ่จักหมดแดงไฟบ่จักงู ขี้เข็บแม่งอดครับพี่น้องผมอันนี้เป็นแตงไทยบ่เขาเอิ้นครับ
แม่นแตงไทย
เป็นแตงไทยกองเอเล่พี่น้องผมเอ้ยขายจังไงครับแตงไทยครับแม่ค้าครับ
ส่งโลสิบเอ็ดบาท
ขายทรงโลสิบเอ็ดบาทครับแต่ว่าขายปีกพี่น้องป้องปลายกันอยากเอาไปเฮ็ดหวานก็ได้ครับพี่น้องผม
โลละยี่สิบบาท
เออโลละ ยี่สิบบาทครับพี่น้องผมแม่ค้าเพิ่นว่า ยี่สิบบาทครับ ทางข้างมานี่มันเป็นแตงโมตัวนี้อันที่ขึ้นซื้อ ที่รูปสัญลักษณ์ของอบตกระจายนะครับติดไว้ทั้งหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายคือรูปแตงโมหน่วยยักษ์ครับ แตงโมที่เพิ่นเอาขึ้นไว้อยู่หน้าอบตกินบ่ได้ครับพี่น้องผมมันเป็นปูนปั้น <laughs> แต่ว่าแตงโมอยู่นี่กินได้ครับ โอ้แดงเจ้าไว เป็นตาแซ่บครับเป็นตาหวานครับพี่น้องผม ถ้าพี่น้องไกลไปไกลมากก็อย่าลืมแวะ ร้านแม่หยังก็ฮึ
แม่จุลี่จ้า
แม่จุลี่นะครับอยู่ทางทิศใต้ของถนนครับพี่น้องผม บักแตงเพิ่นก็หลายครับพี่น้อง บักแตงก็หลายแตงโมก็หลายครับ พูดนะ โอ้ยอยากมาลองชิมเบิ่งทุกคนก็ได้ครับพี่น้องผมบ่หวานบ่เอาเงินครับ รับประกันความหวานครับพี่น้องผม อันนี้คือร้านแม่จุลี่ครับ เอาต่อไป ข้างๆกันก็มีเลยครับ ติดกันครับ ร้านแม่จุลี่ครับอันนี้ก็มี แตงไทยสวยๆวาง นั่นครับแม่ค้าครับ แม่ค้า อันนี้คือสินค้าครับคือบักแตง แตงไทยครับอันนี้แตงโมครับ รับประกันความหวานความกรอบความอร่อยครับพี่น้องผมกินแล้วบ่ท้องเสีย อันนี้คือฟักหอมครับ ไว้พร้อมบริการพี่บริการน้อง อยู่ข้างถนนติดกับถนนอรุณประเสริฐทางไป ยโสธรนะครับจากอำนาจเจริญ นะครับ พี่น้องป้องไป
บอกพื้นบ้านเพิ่นแม่ละว่ามัน
ครับอยู่บ้านคำเกิดหมู่เจ็ดครับพี่น้องผม ขี่มาเรื่อยๆผมมีหมองใดขายใหญ่ปานนี้แล้วครับราคาก็ถือความนะครับพี่น้องผม เนี่ย ราคาก็จะบ่แตกต่างจากร้านแม่จุลี่เลยเนาะครับเนาะ
จ้าราคาเดียวกัน
เออ เป็นเป็นราคาเดียวกันซื้อร้านแม่หยังก็ครับ
ยายคำศรี
ยายคำศรีเนาะครับ
ยายคำศรี
อัน แตงไทยนี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
สามโลห้าสิบ
สามโลห้าสิบพี่น้องงามขนาด อยากเอาไปเฮ็ดหวานก็ได้นะพี่น้องเอ้ย
ฟักหอมกะสามโลห้าสิบ
ฟักหอมสามโลห้าสิบครับพี่น้องผม โอ้ยถือๆตัวนี้
ขายส่งก็บ่อันนี้ก็บ่แพง
ขายส่งก็แห้งถือกว่านั้นอีกเนาะ
ถูกดี
ครับแตงไทย
ถือกิโลละสิบห้าบาทขายส่ง
นั่นครับพี่น้องผม เบื้องเนี่ย อันนี้คือฟักหอม เดี๋ยวนี้ฟักหอมกำลังระบาดครับพี่น้องผมเปล่ามาเสือเด้อจะน้อยเบิดฤดูกาลนะ นี่ครับติดกับถนนสี่เลนเลยมองจอดรถก็สะดวกสบายครับพี่น้องผม แวะปั๊บจอดปั๊บอย่าย่านถึงรถส้นนะแต่ว่าเขาต้อง <laughs> ที่ชิดชิดขอบขอบชิดใจจักหน่อย <laughs> เพราะว่าถนนมันกว้างครับ รถแล่นสะดวกสบายพี่น้องได้มาทั้งปีก็อย่าลืมเลยครับเด้อแวะบ้านแม่
คำศรี
แม่คำศรีแม่จุรีนะครับพี่น้องผม
จ้า
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้า
อันพ่อได้ขายตัวละครับ
จ้ากันเรื่อยๆเลยจ้า
ครับเรื่อยๆพ่อได้
มือดีมือบ่ดี
เออมือดีมือบ่ดีเนาะแต่ว่าสินค้าเฮามันบ่เอาง่ายใครแน่อยู่ดอกเนาะ
มันบ่แม่นหน้าฝนว่างหน้าฝนนั่นจังเน่าหลายให้
ครับผมเอาล่ะครูโคกสิพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งของถนนครับยังมีอีกหลายร้านอยู่ พี่น้อง
คุณร้านนึงนี่ทั้งข้าวโพดเคยยังน้ำพวก
ผ่านเฮา บ่อยู่ทั้งในผมบ่ครับ
นั่นล่ะนั่นนั่นเห็นโลกเขียวๆอยู่นั่น
ครับครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ไป ไปนั่งนั่นก็มีอีกสองร้านร้านยายท่องยายหนอมสามแม็กกับยายแดง
ครับผมนะ
มีหลายร้าน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับผม
จ้า
ครับ ครับพี่น้องผมออกจากแม่จุลี่แม่อืมลืมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ถนนอรุณประเสริฐ ทางไปยโสธรนะครับจากอำนาจเจริญนะครับ กลับมาพ้ออีกร้านหนึ่งนะครับเป็นถนนสายเดียวกันว่างอู้หลายครับแตงโมเพิ่น ร้านนี้ก็เน้นแตงโมกับแตงไทยครับพี่น้องผมแต่ฟักหอมก็มีฝากพี่ตอนน้องคือเก่าแต่พี่น้องป้องไปได้มาสายนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ นะครับแวะข้างทาง ซื้อแตงไทยสวยๆแตงโมหวานๆ ไปฝากพี่ตอนน้อง อยู่บ้านอยู่ซองก่อนที่กลับบ้านกลับซองแวะปับ พี่น้องก็ขนขึ้นรถรถครับพี่น้องผม อ่าก็ ถามหาร้าน ร้านแม่หยังนี่ครับ
แม่แดง
เออร้านแม่แดงนะครับบ้านคำเกิดครับหมู่เจ็ดตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็แวะ อุดหนุนสินค้าไทยนะครับสินค้าทางการเกษตรขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้คือร้านแม่แดงครับพี่น้องผมได้สัมผัสเพิ่นมาแล้วเมื่อกี้นี่ คือนะ แตงไทย สุดยอดเลยครับแตงโมแดงเจวายหวานกรอบอร่อยครับพี่น้องผม แตงโมหน่อยเอาไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้ครับพี่น้องนี่มีคือกัน โอ้ เอา มาร้านแม่แดงก็แล้วกันเนาะพี่น้องผมเอาเดินทางต่อครับ ออกจากร้านแม่แดงครับติดๆข้างๆกัน อยู่ถนนอรุณประเสริฐเหมือนเดิมครับพี่น้องผมห่างกันบ่หลายพี่น้องเลือกซื้อเลือกหาก็แล้วกันนะครับณบ้านคำเกิดมาร้านมาร้าน
ยายทอง
ร้าน ร้านย่ายท่องครับพี่น้องผมเพิ่นชื่อว่าย่ายท่องใส่แว่นนั่งเสมอตัวอยู่นี่แหละ ไว้บริการพี่กันน้องพอได้ขายบ่ล่ะครับมื้อนี้
โอ้ยลางมื้อก็ขายดีลางมื้อก็ขายบ่ดี
โอ้ก็แล้วแต่
จ้า
นี่เนาะ
แล้วแต่ลูกค้าสิมาบ่มาให้
ครับผมดีแต่สินค้าเฮาบ่เน่าไว้เนาะ
จ้า
เออ แตงโมนี่หลายคักครับพี่น้องเอ้ยร้าน ร้านนี้ <laughs> อ๋อผมก็
ร้านยายทอง
เออร้านยายทองครับมันหลายร้านผมก็เลยจำชื่อผิด ร้านยายทองครับพี่น้องผมนอกจาก แตงโมแล้วก็มีแตงไทยสวยๆลูกเป็นตะฮักตะฮักครับพี่น้องผม อยากซื้อไปฝากพี่น้อง เอฟซี
โดลูกใหญ่ๆสวยๆหวานๆ
อ่าสวยๆหวานๆแตงโมนี่ขายจังไดครับ
แตงโมเรียกก็ ขึ้นมันเด้อจ้า
โอ้แล้วแต่เบอร์แล้วแต่ขนาดใหญ่น้อยเนาะ
เรียกก็เบอร์ จ้า
เอามาสอบถามราคาเพิ่นเอาว่าแพงดอกพี่น้องผมจะคิดว่าสิแพง
บ่แพงดอกขายให้อยู่
นะ เจอไม่ต้องหยอดนะครับผู้ก็ก็ได้คนบ่แพงมันขาย โอ้ยขอบคุณแม่ต้องหลายๆครับขอให้ขายดีๆ
จ้าจ้าจ้า จ้าสาธุ
ร่ำรวยเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับ
สาธุ
นี่คือร้านแม่ทองครับ บ่ต้องขอเบอร์โทรยากพี่น้องผมนอกจากนั้นแล้วผู้ใดมักหน่อไม้มีครับ ม่นเตรียมไว้ให้ มีบทแนวอาหารอีสานครับ
บักฟักบักแข้งมีหมด
หน่อไม้ส้มครับพี่น้องผม เนี่ย ที่ครูโคกไทยอยู่นี่ถ้าพี่น้องบ่ได้พกเงินสดมากก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <laughs> สแกนจ่ายก็ได้ครับ เออสแกนจ่ายก็ได้
ต้นบักฟัก หรือญี่ปุ่นเราก็มี
ป๊าดแตงโมลูกนี่มาใหญ่คักแท้ โอ้ยอยากเอาไปฝาก เอฟ ซี ครูโคก อยากส่งไปให้คุณหยาดทิพย์คุณเพิง ท่านแม่ทัพโยคุณประทีปเด้อเนาะไปฝากเอ้ยแม่มันโคกพระเจ้าซะบ่เหรอ <laughs> อ้าวพี่น้องอย่าลืมแวะนะครับอันนี้คือฟักหอมครับฟักหอม ฟักหอมอันนี้คือแคนตาลูปบ่ครับ แคนตาลูปที่มาจากไร่ ผู้ช่วยสายันเออเออผู้ช่วยเอกสิทธิ์ทองหนุนนั่นแหละครับพี่น้องผมขายถุงเท่าไหร่ครับ ยายทองครับ
ถุงละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบ่แพงครับพี่น้องผมถ้าผู้ใดได้แวะได้จอดได้ซื้อแล้วก็เอาได้จอดแล้วก็ซื้อนะครับอุดหนุนเพิ่นเอาไปฝากพี่ตอนน้องเอาเยี่ยงก็สีงามเลยครับนี่
หรือญี่ปุ่น
ฟักทองญี่ปุ่นครับพี่น้องผม
ฟักทอง
บักอือญี่ปุ่นพี่น้องผมโอ้ยงาม บ่เคยกินจักเสือคู่ก็ได้คู่โคกก็ได้ โอ้ย กูนะ งามครับร้านแม่ทองงาม กูนะคือบ่ให้ลูกสาวมาขายนะครับ
ลูกสาวเขาอันเขาเมื่อแล้วลูกเขาห้องไห้ละปัน
อ้าวลูกก็ห้องไห้แสดงว่าลูกบ่สาว <laughs> หยอดแม่ท้องขึ้นเลยเนี่ยผมก็ได้บ้าน <laughs> หยอกหยอกครับหยอกกันอีสานบ้านเฮามีไม่ตีกินดีๆ พี่น้องครับถามราคาได้แม่ค้าบ่นาบูดนาตึงครับ อืม มาซื้อมาหาได้เลย ให้เลือกผู้ใดมักลูกน้อยเอาลูกน้อยไผมักลูกใหญ่เอาลูกใหญ่ เออฝากพี่ต้นน้องจอดอยู่บ้านคำเกิดครับพี่น้องไว้บ่บริการเด้อ เอาไปร้านอื่นต่อไปครับพี่น้องผมขอบคุณขอบคุณแม่ทองหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ มาถึงร้านค้าร้านนี้พี่น้องผม เพิ่นปิดแล้วครับปื๊ดทางในเพิ่นแม่ แผงโชคถนอมทรัพย์ครับพี่น้องผมของยายหนอม ยายหนอมนี่ บ่แม่นคุณนายท่านรองบ่เนาะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายบ่เนาะ ตอนนี้เพิ่นติดภารกิจครับ ปิดร้านแล้วนี่ครับพนักงานกำลังปิดร้านแล้วปิดแผงแล้ว แผง ผลไม้โชคถนอมทรัพย์ยายหนอมครับพี่น้องผมหวานหอดเปลือกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ว่าคักเลยมาเบิ่งแตงโมเพิ่นครับ แตงโมเพิ่นเอามาไว้บริการปื๊ดขออนุญาตหวานคำถ่ายคลิปเลยเด้อครับเด้อ พูดนะผู้ใดอยากมาเหมาไปขายก็ได้พี่น้องผม มาว่าราคากันก็เพิ่นหลายครับกองแล้วเสยไม่รู้ละ อันนี้คือแตงโมครับ พูดนะ ปื๊ดสวดจุ่มบุ่มพี่น้องผมเหมือนหลายเป็นหลายขออนุญาตวาดกำเลยครับคุณนาย โอ้ นั่นร้านของท่านนั่นร่องยงหยุดบ่ครับ โอ้ กับของยายหนอมครับคุณนายท่านร่อง อันนี้คือแตงไทยครับหลายรุ่นพี่น้องอยากได้กะ มาเลือกซื้อเลือกหาอยู่ถนนอรุณประเสริฐระยะทางจากยโสธรไปอำนาจเจริญจอดข้างทาง เลือกได้เลยครับพี่น้องผมอันกองใหญ่ๆนี่แล้วถ้าผู้ใดอยากมาเหมาเอาไปขายก็ได้แม่นบ่ครับ นั่น นั่น เออคนตั้งกิโลขายเลยครับเด้อ อันตั้งกิโลขายกิโลจักบาทครับ กิโลละบ่ เออบ่เกินห้าบาทครับเนี่ยรุ่นนี้ ผู้ใดอยากเอาไปจำหน่าย กะ ติดต่อเพิ่นนะครับ แผงคุณยายหนอมกับพี่น้องผมบ้านคำเกิดเด้อแตงโมกองใจได้เยอะมื้อนี้ครูโคกมาทำคลิปให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายได้ไกลไปไกลมาครับผู้ใดได้แวะกะ อุดหนุนแผงคุณยายหนอมเด้อครับผม หวานฮอดเปลือกครับเพิ่นว่า <laughs> เอาเดินทางต่อครับผม อ่า เดินทางต่อครับพี่น้องผมพี่น้องผมตามเส้นทาง อรุณประเสริฐยโสธรอำนาจเจริญครับ ผ่านมาเรื่อยๆเห็นอีกร้านหนึ่ง เจ้าของเพิ่น บ่อยู่แล้วเพิ่นสิปิดร้านมั่งโอ้พี่ถึงข้าวโพดพร้อมครับพี่น้องผม เดี๋ยวจอดถามเพิ่นจะเข้ากันสอบถามราคา ให้พี่ให้น้องป้องไปผู้ใดต้องการ เดี๋ยวไปฝากพี่ต้อนน้องก็สิได้รู้ราคา ร้านนี้บ่มีซื้อครับพี่น้องผม แต่ว่า <coughs> บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าหยังแวะชมตัวกันครับบ่ว่าสิเป็นข้าวโพด บ่ว่าสิเป็น ถั่วลิสงถั่วปี แตงไทยครับพี่น้องผมร้านแม่พิษครับราคาถูกๆแตงไร่ๆนี่งามครับครับแตงโมนี่คือแตงไทยครับพี่น้องผม อันไก่กับชะนีนี่เพิ่นบ่ขายครับเพิ่นว่าประดับบ้าน <laughs> เป็นมงคลซื่อๆเพิ่นบ่ขายเด้อครับ <laughs> มีบอนสีอีกต่างหาก <laughs> พี่น้องเอ้ยพูดนะ หอยยำยางสำหรับคนเลี้ยงตั๊กแตนครับอย่าลืมสั่งจองจากคุณแม่พิษครับผมบ้านคำเกิดมาเอาไปเลี้ยงตั๊กแตนเด้อขันขาดแคลนทั้งไฟหญ้า ตั๊กแตนกินดีดี กินทั้งฝักกินทั้งเปลือก กล้วยก็มีครับพี่น้องผม เอาอำลาพาจากไม่ผิดไปทุกคนละครับมื้อนี้ มันสิค่ำแล้วสิเดินทางไป ร้านอื่นๆนะครับย่านบ่เห็นหุงไทยแต่เดี๋ยวครูโคกบ่ได้เตรียมแฟตครับมื้อนี้ครับผม อ่ะเดินทางต่อครับพี่น้องผมเสียงรถก็โอ้ มันเป็นสี่เลนเนาะถนนโล่งถนนว่างตอนเย็น อันนี้เป็นร้านค้าเก่านะครับเพิ่นบ่เอาสินค้ามาวางเพิ่นสิยากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำละมั้ง แล้วช่วงนี้ก็เขาก็บางคนก็เกี่ยวบางคนก็ยังบ่ทันได้เหลืองสุกนะครับ ผู้ปกติ เดินทางไป ก็ร้านใดแวะร้านนั้นนะครับนำสินค้า วิถีชีวิตชาวอีสาน บ้านนอกครับพี่น้องผมว่าเพิ่นประกอบสัมมาอาชีพก็ทำการเกษตรปลูก พริกปลูกแตงเลี้ยงตั๊กแตนปลูกแตงโมข้าวโพด ไว้บริการพี่น้อง ทั้งสายทางนะครับพี่น้องผม อ่าผู้ใด นะครับ นิยมชมชอบอาหารแบบพื้นเมืองก็อย่าลืมจอดแวะเด้อ อยู่บ้านคำเกิดครับพี่น้องผมเดินทางต่อครับ วันนี้มารถจักร คนลาวเอิ้นรถจักรครับ คนไทยเอิ้นรถมอเตอร์ไซค์ อันเดียวกันครับพี่น้องผมมาถึงอีกร้านค้าหนึ่งได้บ้างเนี่ยมองนี่ ร้านค้ามองนี่รู้สึกว่าสิบรรยากาศที่โดดเด่นครับ มองเห็นได้ง่าย ร้านย่ายหน่อยครับพี่น้องผม แตงโมแตงไทยคัดเกียรติอย่างดีว่าแต่คุณว่า ขออนุญาตบาดคำถ่ายคลิปเลยเด้อครับเด้อประชาสัมพันธ์ร้านให้
ให้ให้ลูก
ให้พี่น้องป้องไป ผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล เราได้เดินทางมาแถวบ้านคำเกิดหมู่เจ็ดนะครับอยู่ถนนอรุณประเสริฐ ระยะทางจากยโสธรไปอำนาจเจริญนะครับพี่น้องก็จะเห็น เขาเจ้าว่างไว้เป็นแผงเลาะถนนนะครับ อันนี้เปิดเป็น ฟากหอมครับพี่น้องผมเนี่ยเพิ่นเอาไว้บริการเพิ่นขายครับ แตงโมแบบไร่แบบบ่ไร่ก็มีแตงไทยโอ้ยน่ารักสวยงามเลยครับพี่น้องผม แต่ว่าหมาเวียนสกัดหมานี่ไว้สกัดคู่โคกครับบ่ได้เอาไว้ทาขายครับพี่น้องผม <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ยแตงโมเพิ่นมางามให้เลย พุ่นน่ะ แตงโมแบบไร่ก็มีครับพี่น้องโอ้งามงามพุ่นน่ะ เดี๋ยวที่สอบถามก็แม่ค้าเพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ เว้ยนอกจากที่จอดซื้อแล้วพี่น้องก็หายมาน้ำรถน้ำเรือนะครับไปเหนือลองใต้มาบ้านย่ายน้อยมีน้ำไว้บริการน้ำหวาน กาแฟโอวัลตินมีครับพี่น้องผม สั่งเพิ่นก็แล้วกันจอดพักผ่อนก่อนบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับพี่น้องผม เนอะ
แห้งหลายเลย
ครับผมอ่าลองไปเบิ่ง ทางด้านข้างเพิ่นวางสต็อกไว้บุญน่ะ อ๋อ
แดงเลย
แตงไทยงามงามครับ
เมืดงามเมืดหอมเมืดหวานเลย
แตงไทยงามครับบ่บุญน่ะแตงไทยบุ้ย
ลงแล้ว
พอลง
งามค่ะ
ผมก็ลงงามคักอีหลีครับพี่น้องผมเอาไปเฮ็ดหวานได้พี่น้องผมเอาไปกินซื้อๆนี่ก็ได้มันหวานอยู่แล้ว
หวานจ้าเนื้อเขียวเนื้อเขียว
นี่คือแม่ค้าครับพี่น้องผม ปฏิหวานขึ้นหน้าแม่ค้าเนี่ยนะครับพี่น้องผมนี่นี่แม่ค้าบ้านเขาเกิดครับ
อันแม่ใจว่านะว่าเดี๋ยวข้าวเอาอีกเด้อบ่
จ้าแม่ค้าบังคับเกิดจ้า
ยิน ครับ
เอาไข่แล้ว
ยินดี
คันคันเสียดายเจ้าเขาขายข่อยเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวไข่มัน
อันนี้
ยับปาก
ว่าอยากบ่
หมูเพิ่นครับ
มันขุดกันอยู่
อันบ่ได้ขายน้ำหมูบ่ครับ บ่แกงบ่หยังนี่
ป้าหนูตัวนี้
ป้าบ่ครับ
บ่มีกัน
โอ้
อันช่องไหนเนาะจ้า
ช่อง ครูโคกครับเป็น YouTube นะครับเด้อช่องครูโคกครับผม เขาเบิ่งกันอันบานี้ คันเขาเจ้ามาจอดอยู่ดนคันมีเด็กๆหน่อยมานำอยากกินน้ำหวานก็มีน้ำหวานเนาะ
มีจ้ามี
โอ้ยผู้ใดง่วงอยากกินกาแฟก็มี
จ้า
นาน
จ้า
ผู้ใดเป็นซื้อว่าย่ายหน่อยครับ
ผู้นี้ค่ะ
โอ้ยเอิ้นเจ้าของย่ายจังได้ผู้โคกเบิ่งบ่แม่นย่ายเด้ครับนี่
ผู้นี้เป็น
พี่น้องเอ้ย
ยายหน่อย
ครับผม ขายหอดจังโมงหอดจังโมงครับจังโมง
ที่เปิดก็ตั้งแต่เช้าหกโมงจ้าก็ฮอดซำนี้จังน้อยก็ปิด
อ๋ออันนี้ประมาณหกโมงเนาะหรือทุ่มหนึ่ง
จ้า จ้า
ถ้ารถมันเบาบางบ่มีผู้เที่ยวไปเที่ยวมากอ่ะจำเป็นต้องปิดเนาะกับเจ้าของก็หิวข้าวนำเนี่ย
จ้า แต่ว่าคันนั่งเล่นอยู่สิคันมีคนมาซื้อก็ขายต่อ
แต่ขายคือเขา
ก็เปิดไฟก็ขาย
ครับผมโอ้อันนี้เพิ่นเปิดไฟเลยนะครับเด้อผู้โคกจะมาคำเล็กน้อยขอบบุญขอบคุณ
จ้า
เจ้าว่าย่ายหน่อยเพราะมันฝืนความรู้สึกครับพี่น้อง
ความว่า ยายหน่อยเด้อนี่เอิ้นยายหน่อยจ้ะ
ครับเอา
สาวน้อย
เออสาวสาวน้อยกัน
น้อย
สาว
บ่แม่นยายน้อยดอกสาวน้อย
สาวเหลือหน่อย สาวเหลือ
ครับขอบบุญขอบคุณสาว ขอบคุณขอบคุณสาวน้อยเป็นอย่างสูงก็แล้วกันพี่น้องผมถึงอนุญาตให้ครูโคกสายทำคลิปแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผู้ใดได้กลายไปจากยโสธรเปิดอำนาจเจริญก็อย่าลืมด้วยพี่น้องแวะร้านย่ายหน่อยมีเบอร์โทรบ่ครับหาก็อยากสั่ง
จ้า มีจ้ามีมี
อ้าวเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
บ่เจ็ดตัวเดียวเจ็ดสาม
นี่นี่นี่
เจ็ดสาม
จ้าสอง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 สามตัว
นี่ กำลังพอดี
โอ้สองมาหลายตัวเถอะ
แล้วหนูว่าคนนี้ไผ
สองสามตัวห้าสอง
สองสาม
ปลา
ตัว
ตัวครับเออ
แล้ว
แล้วก็ห้าสองตัว
แล้วก็หาสองตัวอยู่ท้าย
จ้า จ้า
เดี๋ยวครูโคกที่ขึ้น หน้าจอให้ด้วยครับพี่น้องผม
จ้า
ขอบคุณพี่น้องปองไปที่ติดตามรับชมช่องครูโคกเป็น เอฟ ซี ประจำราคาจรนะครับ เมื่อนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งวิถีอีสานการทำมาหากินวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านนอกครับเฮ็ดหยังไงเพิ่นก็เฮ็ดไปเพื่อความอยู่รอดอย่าที่ทาดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทคักเลยเด้อ มันต้องสู้ด้วยครับชีวิตเฮามันจังสิรอดเนาะขอบคุญขอบคุณได้หลายก็แล้วกันอำลาพระจากสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผม ลาไปพร้อมครับ สาวหน่อยครับพี่น้องผม
ยาย น้อยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาเก่งให้